ขณะที่หลวงปู่กำลังเดินจงกรมอยู่ทางลงครัวของวัดป่าห้วยบ่อซืนในปัจจุบัน มีผู้ห่มผ้าเหลืองแอบเอาระเบิดมาปาข่มขู่หลวงปู่ที่ทางเข้าวัดป่าห้วยบ่อซืนห่างจากที่ท่านเดินจงกรมประมาณร้อยเมตร เสียงระเบิดดังตุ้ม หลวงปู่ท่านกำหนดจิตดูที่มาทันที เห็นอลัชชีผู้นี้หลบอยู่ในพงหญ้ากำลังเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ท่าน หลวงปู่จันเรียนทำท่าไม่สนใจเดินจงกรมของท่านต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อลัชชีผู้นี้พอขยับเข้ามาใกล้แล้วก็เอาระเบิดลูกที่สองโยนใส่ท่านหลวงปู่อีกลูก ลูกที่สองตกอยู่ไม่ไกลจากท่านมากเท่าไหร่นัก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุใด อันใดไม่ทราบได้ ถามท่าน ท่านบอกว่าไม่รู้ ระเบิดลูกนี้เกิดด้านไม่ระเบิดออกมา ดังใจของผู้ที่โยนหมายทำร้ายท่าน ผู้ที่โยนระเบิดหมายทำร้ายท่านเห็นระเบิดไม่แตก จึงรีบถอยหนีหลบออกไป หลังจากอลัชชีผู้นี้ถอยไป หลวงปู่ท่านจึงเดินไปเก็บลูกระเบิดที่อลัชชีทิ้งไว้ ท่านเอายางรัดถุงแกงมัดกระเดื่องลูกระเบิดเอาไว้ให้แน่น แล้วก็เก็บลูกระเบิดนี้กลับไปยังที่พักของท่าน ท่านพิจารณาถึงจิตของผู้นี้ แม้นร่างกายจะห่อหุ้มด้วยผ้ากาสายะ อันเป็นผ้าธงชัยแห่งอริยะ แต่จิตใจของเขานั้นกลับตกต่ำ ดำดิ่งอยู่ในนรกอเวจี ท่านได้แต่ปลงใจสังเวชกรรมที่เขากระทำลงไป รุ่งเช้าขณะบิณฑบาต หลวงปู่ได้นำลูกระเบิดลูกเกลี้ยงลูกนี้ติดตัวไปด้วย พอท่านเจอกับอลัชชีผู้นี้ขณะบิณฑบาต หลวงปู่จึงยื่นลูกระเบิดลูกเกลี้ยงคืนให้เจ้าของ ท่านกล่าวว่า เอาของเล่นไปทิ้งขว้างไม่รู้จักเก็บคืน ผมไม่อยากเป็นผู้เก็บภาระของเล่นให้กับท่าน เอาไป ผมเอามาคืนให้ ผู้ที่ขว้างระเบิดใส่ท่านเห็นระเบิดที่ตนขว้างใส่ หลวงปู่จันเรียนท่านยื่นให้ ถึงกับหน้าเผือดถอดสี เกิดความกลัวท่านขึ้นมาอย่างจับจิตจับใจ มีอาการตัวสั่น งก เมื่อเจอหน้าท่าน จนพ่อตู้เสน บ้านห้วยบ่อซืน ที่รอใส่บาตรในขณะนั้นบอกว่า อาจารย์กลัวหลวงปู่จะเรียน เกือบใจขาดตายเลย อลัชชีผู้นี้ตรอมใจเป็นไข้อยู่หลายวัน เพราะกลัวท่านหรือหลวงปู่ จึงมากราบขอขมาหลวงปู่ หลวงปู่จึงบอกว่า กรรมของท่านกับผม มันจบแล้ว แต่กรรมพรหมจรรย์ที่ท่านได้ทำไว้ในพระศาสนานั้น ท่านจะต้องรับเอาเอง จากนั้นมา อลัชชีผู้นี้ไม่กล้าเบียดเบียนหลวงปู่อีกเลย